สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกร คลิปนี้จะเป็นคลิป random นะคะ แล้วก็เป็น timeless ด้วยไม่มีวันหมดอายุ เมื่อคุณได้เจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้ นี่คือคลิปของคุณค่ะ ณ ช่วงนี้เลยนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะไปดูพลังงานกันว่า อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันแม่หมอก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่งในเรื่องพลังงานความหอมนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวมังกร บัวชมพูนะคะ เป็นความหอมของเกสรดอกบัวชมพูที่ให้ความหอมสะอาดผ่อนคลาย เป็นความหอมระดับพรีเมียมเลยนะ แม่หมอการันตีนะคะ คุณจะใช้ฉีดห้องพระหิ้งพระบูชาพระได้หรือว่าเอ่อก็ได้นะคะ หรือคุณอยากจะนั่งสมาธิคุณฉีดห้องนิดนึง บอกเลยได้เลยนะคะว่าความหอมนี้จะทำให้คุณรู้สึกสงบ ผ่อนคลายนะคะ ฉีดปลอกหมอนที่นอนก่อนนอน ก็จะทำให้คุณรู้สึกหลับสบายผ่อนคลายคลายเครียดนะคะ ราคานั้นคุณจับต้องได้อย่างแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่คุณก็ยังสามารถหากลิ่นอื่นๆได้นะคะ หลายๆกลิ่นเลยก็สอบถามไปที่แอดมินได้นะคะ มีทั้งขนาด สิบมิลลิลิตร สิบห้ามิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วแต่คุณต้องการกลิ่นไหนนะคะ ลองดูสอบถามโปรโมชั่นที่แอดมินของแม่หมอ ก็คือฟินนะคะ ไลน์ ฟิน F I N ห้าหกเก้าหก ค่ะ ซึ่งจริงๆแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วเนาะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ พลังงานความหอมที่หอมละมุนมากๆค่ะ ไปดูกันนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะคะ ที่อยู่เคียงข้างคุณและเป็น กำลังใจนะคะ หรือว่าสนับสนุนให้คุณเสมออยู่ในตอนนี้นะคะ คุณจะมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ใดองค์ใดบ้างนะคะ คุณได้ไพ่พระอรหันต์จี้กงนะคะ อันนี้เกี่ยวกับบรรเทาทุกข์ การค้าขายนะคะ แล้วก็ในเรื่องสุขภาพด้วยนะ ไพ่หมายเลข สามสิบ ใครที่นับถือพระอรหันต์นะคะ จี้กงนี้คุณก็ระลึกถึงท่านนะ หรือสถานที่ใดที่ท่านสถิตอยู่ มีรูปท่านสถิตอยู่นะคะ คุณก็ไปขอพรได้นะคะ มีทุกข์ในเรื่องอะไร การค้าการขายเป็นยังไงในช่วงนี้ สุขภาพเป็นยังไง ไปขอท่าน อธิษฐานตั้งจิตขอท่านเลยนะ คุณจะสมหวังนะคะ ชาวมังกร และ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเบอร์มงคลเนาะ ทีนี้ถ้าถามว่า เออ แม่หมอ ไอ้เบอร์ที่ใช้อยู่เนี่ย ถ้าไปเปลี่ยนเนี่ย มันจะต้องเสียเงินเสียทองมากมายก่ายกองไหม คืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าคุณมีความเชื่อ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อก็แล้วกันเนาะ เกี่ยวกับพลังงานตัวเลข ทีนี้ถ้าคุณสมมติว่าเบอร์ที่คุณใช้อยู่เนี่ย อืม ชีวิตมันก็ติดขัดเนาะ เอ๊ะ มันเกี่ยวกับเบอร์หรือเปล่าเนาะ อ่า ทีนี้เราก็หาสาเหตุไม่เจอเนาะ ไอ้เรื่องเป็นพลังงานแบบนี้เราก็ไม่รู้หรอก ทีนี้ถามว่าการเปลี่ยนเบอร์ที่ เอ่อ ครั้งหนึ่งเนี่ย มันใช้เงินเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดนั้นไหมที่จะซื้อนะ ในเรื่องที่ว่าเบอร์ถูกโฉลก นั่นหมอมองว่าอย่างนี้นะคะ คุณก็ไปที่ร้านที่ขายเบอร์นั่นแหละนะ จะจะค่ายไหนก็ไปแล้วแต่คุณชอบนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อเบอร์ที่แบบว่าโอ้โหแบบที่มันแพงมหาศาล เอางี้ คุณใช้ intuition ในตัวของคุณ ใช้จิตวิญญาณของคุณเลย คุณดูเลขอ่ะ คุณดูเลขแล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตากับเลขไหน เออ คุณรู้สึกว่าคุณชอบเลขนี้ ไปจัดมา ถ้าคุณมีความเชื่อนะ ถ้าคุณรู้สึกว่า อุ้ยมันติดขัดมันนู่นมันนี่ ลองเปลี่ยนเบอร์ดูสิ อาจจะปังก็ได้ อ่ะ ก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็เป็นคุณก็พิวิใช้วิจารณญาณในการรับฟังเอาก็แล้วกันนะคะ ณ ตรงจุดนี้ พระสังกัจจายค่ะ นะคะ ราศีมังกร ชาวมังกร ลัคนามังกรทั้งหลาย ฟังเอาไว้ หมายเลข สามสิบสาม นะคะ คุณรู้ไหม นี่คือพระสังกัจจาย นำมาซึ่งโชคลาภ อุดมสมบูรณ์และปัญญา ถ้าคุณมีปัญญา คุณจะมีโชคลาภ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ ท่านจะให้คุณ ตอนนี้ใครติดขัดในเรื่องอะไร การเงินใช่ไหม ความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม เรื่องของความคิดใช่ไหม ไปขอพรจากท่าน เป็นพลังงานของความเชื่อนะคะ ช่วงนี้นะที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ ลองดูค่ะนะคะ ลองดูนะ ซึ่งไพ่ใบนี้นะคะ แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่าไม่ได้ออกกันง่ายๆนะ จะบอกให้ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันนะคะว่าข้อความจากท่านนะ ที่ปรากฏขึ้นมาในพลังงานของชาวมังกรเนี้ย ท่านอยากจะมีอะไรบอกกับคุณข้อความอะไรคะ แม่หมอขอเปิดใต้สำรับ พลังงานของ The Fool การเริ่มต้นมองหาสิ่งใหม่ๆ ถ้าหากว่าในตอนนี้คุณกลัว คุณกลัวการเริ่มต้นนะคะ คุณกลัวว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรกับการเริ่มต้นของคุณในตอนนี้บางคนเนี่ยอาจจะชีวิตตอนนี้อาจจะเหลือแต่เลขศูนย์ก็ได้นะ มีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันลงไปแตะที่เลขศูนย์แล้วต้องเริ่มต้นใหม่ จะมีพลังที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค จะมีพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ไหม บางทีมันก็รู้สึกเหมือนกับมันก็ท้อแท้สิ้นหวังเนาะ แต่แม่หมอมองว่าไพ่ The Fool ใบนี้ยังมีพลังที่สวยงามนะคะ ในเรื่องของความสวยงามดอกไม้ ความ ความหอมหวาน ความสวยงาม ความงดงามในชีวิตยังรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยตอนนี้นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม อันนี้เป็นการสื่อสารให้ท่านนะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนั้น ก็เป็นในเรื่องนี่เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ อ่ะ ไปดูกันนะคะว่าเริ่มจากศูนย์เลยนะ ตอนนี้บางคนเริ่มจากศูนย์เลยนะ แต่อย่าได้สิ้นหวังนะ เพราะว่าโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ปัญญานะคะ ยังอยู่ไปเปลี่ยนเบอร์เนาะ เปลี่ยนเบอร์มงคลได้ก็ดีนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะหรอก เพราะเบอร์หนึ่งมันก็ประมาณไม่กี่บาทเองเนาะ เก้าสิบเก้าบาทเนาะ ประมาณนั้นเนาะ อืม อ่ะ ลองดูนะคะ Four of Cups ช่วงนี้นะคะ ท่านบอกว่า อยากให้คุณนิ่ง แล้วก็ตั้งสติกับตัวเอง อย่าดื่มมากจนเกินไป อย่าแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่ในตอนนี้ก็แล้วแต่ อย่าแก้ปัญหาด้วยการดื่มมากจนเกินไป เพราะจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยขาดสติ แต่ถ้าการนิ่งหรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ การนั่งสมาธิเปลี่ยนจากการดื่มเป็นการนั่งสมาธิปรับเปลี่ยนมาใช้จิตวิญญาณของตัวเอง รวบรวมสมาธิสติปัญญา คุณจะมีสติในการออกจากปัญหานี้ได้ อย่าเอาพลังงานของความมึนเมานะคะ มาแก้ปัญหาชีวิตในตอนนี้ ซึ่งจะไม่ใช่ผลดีมากๆนะ เปลี่ยนจากการดื่มเป็นการนั่งสมาธิเพื่อสร้างปัญญาสร้างสมาธิกับตัวเองนะคะ แล้วคุณจะโชคดีแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นแนวทางให้คุณเป็นความหวังเลยนะ จริง แล้วก็ได้ไพ่ The High Priestess ข้อความนี้ส่งมาถึงคุณ อยากให้คุณได้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในของตัวเองนะคะ ชาวมังกร อย่าลืมนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก่อนหน้านี้ อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ที่ทำให้คุณขาดกำลังใจนะที่ทำให้คุณท้อแท้ถึงขนาดว่าต้องหันหน้าเข้ามาพึ่งความมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ให้กลับมาที่ตัวเองนะคะไพ่หมายเลขนี้คือหนึ่งคุณจะต้องรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณนั้นคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนแกร่ง คุณเป็นคนที่มีหัวคิด ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ คุณมีปัญญาเป็นเลิศ คุณเป็น Queen of Art เจ้าแห่งศิลปะ ชีวิตของคุณมันไม่ตีบ มันไม่ตันหรอก คุณสามารถดิ้นได้ คุณสามารถไปได้ คุณใช้ คุณสามารถใช้ศิลปะที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ย พาชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ ไปหาโชคลาภได้ ถ้าคุณอาจจะเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องของพลังงาน การขออ่ากับเทพเจ้าหรืออะไรพวกเนี้ยที่แม่หมอพูดไปเนี่ย ลองดูก็ได้ไม่เสียหายอะไรนี่ใช่ไหม ก็ลองเชื่อดู ลองขอดู ถามว่าเสียหายไหม คุณไม่ได้เสียหายอะไรเลย เปลี่ยนเบอร์ก็แค่ เก้าสิบเก้า บาท ถูกไหมคะ เออ ประมาณนั้นเอง เพราะฉะนั้นพลังที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ย มันเป็นพลังงานของพรสวรรค์ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้นำพรสวรรค์ความเก่งกล้าสามารถ การเรียนรู้ภูมิปัญญานะคะ สมาธิที่อยู่ในตัวของคุณ หรือประสบการณ์ที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ย นำมันออกมาใช้ คุณมีประสบการณ์แน่นอนนะคะ และตอนนี้ถ้าจะพูดถึงพลังงานเกี่ยวกับตาที่สาม เปิดแล้วนะ คุณสามารถนะ คุณสามารถเป็นพ่อหมอแม่หมอได้ หรือคุณอาจอยากจะทำงานศิลปะ อ่า คิดค้น อ่า เช่นสมมติว่า เอ้ย คุณชอบในเรื่องของแฟชั่น คุณอยากจะเปิด อ่า ร้านหรือว่าเปิดที่มันเกี่ยวกับพวกชุด ชุดหรูหราอลังการงานสร้าง คือจริงๆมันสามารถทำออนไลน์ได้นะ คุณอาจจะใช้ห้องหนึ่งที่บ้านของคุณนะคะ เป็นแบบคล้ายๆกับเป็นสตูดิโออะไรแบบนี้ เออ ประมาณนี้นะ คุณก็จัดแล้วคุณก็ถ่ายทอดออนไลน์ออกไปว่า โอ้โห เสื้อผ้าของคุณเนี่ย คุณชอบในเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ย คุณจะประดับประดาไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะ คุณก็ทำแล้วคุณก็ออกสื่อไปเลยก็ได้นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความสวยความงาม เสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นได้หมดเลย เลิศนะคะ เลิศมาก Page of Pentacles คุณจะได้ข้อความจากท่านนะ คุณจะได้โชคลาภ ไปขอนะ ถ้าคุณต้องการเงินทุนสักก้อนหนึ่ง ตอนนี้ถ้าคุณเหลือ เหลือชีวิตของคุณ คุณคิดว่าคุณเหลือศูนย์น่ะ คุณอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เป็นก้อนที่คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณได้เงินมาประมาณเท่านี้ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตของคุณได้ คุณสามารถที่จะพาชีวิตของคุณเนี่ยออกไปจากปัญหาอุปสรรคนี้ได้อย่างแน่นอน แล้วคุณก็มั่นใจตัวเอง คุณไปขอเลย คุณไปเปลี่ยน คุณไปเนี่ย คุณไปขอที่แม่หมอ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ คุณจะได้นะ จะได้เล็กได้น้อยได้มาก อยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่ว่าคุณต้องการแบบสมเหตุสมผลมากแค่ไหนนะคะ ชาวมังกร อ่ะ และ โอ้โห พลังงานของ King of Cups ออกมาแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าท่านบอกว่าชีวิตหนึ่งของคุณน่ะ คุณจะสุขสบาย คุณจะมีความสุข จริงนะ คือคุณน่ะเสียสละมาเยอะแล้ว คุณน่ะทำเพื่อผู้อื่นมาเยอะแล้ว ทำจนให้ผู้อื่นจนชีวิตเหลือแต่ศูนย์ บางคนนะ ชีวิตไม่เหลืออะไรเลย เพราะให้แต่คนอื่น รักเมตตาอบอุ่นตัวของคุณจะยังไงก็ได้ แต่ต้องให้คนรอบตัวคนรอบข้างอิ่มหมีพีมันมีความสุข ทุกอย่างมาจากคุณ ทุกคนรู้ว่าทุกคนต้องการอะไร และทุกคนรู้ว่าสิ่งที่จะได้นั้นก็คือต้องมาจากคุณ แต่ทุกคนไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณโอเคไหม คุณมีไหม เพราะคุณไม่เคยเอ่ยปาก คุณไม่เคยบอกพวกเขา เพราะคุณเกิดมาเพื่อเสียสละ สิ่งนี้ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าหลังจากนี้คุณเสียสละมาเยอะแล้วไง คุณควรที่จะมีความสุขในชีวิตได้แล้ว อ่ะ แล้วก็ราชาถือเหรียญ โอ้โห ไพ่ใบนี้เนี่ยนะ การันตีเลยว่าคุณจะพลิกฟื้นจากศูนย์ จากศูนย์แล้วคุณจะมีทุกอย่าง นี่คือไพ่เศรษฐี ไพ่ราชาเหรียญคือไพ่เศรษฐี คือไพ่มหาเศรษฐี คือไพ่ที่คนที่จะมีเงินมีทองชีวิตพลิกผัน เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภใหญ่และชีวิตของคุณจะอุดมสมบูรณ์ ปัญญาของคุณจะบรรเจิดนะคะ ไปขอนะพระอรหันต์จี้กงบรรเทาทุกข์ ตอนนี้คุณทุกข์อะไรนะ คุณค้ากะ คุณค้าขายอะไร คุณก็ไปขอให้การค้าการขายของคุณเนี่ยมันเจริญรุ่งเรือง ขอท่านออทุกวันเลย เปิดหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาก็ได้ หรือใครที่ ไม่มีแคปเลยก็ได้ อ่ะแม่หมอให้แคป นะคะ หรือจะถ่ายเลยก็ได้ อ่ะ นี่เลย นี่เลย ไปสวดเลย นะคะ เลิศมากเลยค่ะ ชาวมังกร เอาเป็นว่าแม่หมอขอสรุปข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณอย่างนี้เลยนะคะว่าท่านจะให้คุณเนี่ย ได้มีโอกาสในการเริ่มต้น แต่คุณต้องรู้พลังงานภายในของคุณ คุณดึงมันออกมา ท่านจะให้ทุนคุณก้อนหนึ่ง เพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยไปสู่ความมั่งคั่งและความร่ำรวย ไปสู่ความเป็นเศรษฐี ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ชีวิตของคุณจะพลิกผัน แม่หมอขอปิดไฟข้างบนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ไฟสองใบนี้คุณอาจจะเห็นไม่ชัดว่าความเป็นเศรษฐีของคุณนั้นคือยังไงนะ รูปร่างเป็นยังไง เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะปิดสรุปให้เพื่อนๆชาวมังกรอีกสามใบนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออีกสามใบนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวมังกร ไพ่ใบนี้คือ The Hangman คุณไม่จำเป็นต้องกลัว The Hangman หรือกังวลใจเมื่อได้ไพ่ Hangman นะ เพราะถ้าคุณสังเกตว่าสิ่งที่มันอยู่ด้านล่างตรงนี้มันคือความงดงามเนี่ย คุณจะ คุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังพลิกลงมานะ พลิก พลิกลงมาหมายถึงว่ามาสู่ความฝันของคุณ แน่นอนถ้าจะพูดถึงความฝัน ทุกคนมีความฝันที่ดีเลิศอยู่แล้ว ไม่มีใครฝันอยากให้ตัวเองตกต่ำหรือว่ายากจนข้นแค้นลำบากยากจนใช่ไหม ในความฝันของคุณนั้น มันคือความฝันที่งดงามสวยงามชีวิตจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ชีวิตของคุณ กำลังจะถูกหักเหลงมาอยู่ในทำให้ความฝันของคุณเนี่ยเป็นความจริง ความฝันของคุณนั้นกำลังจะกลายเป็นความจริงนะคะ ชีวิตมันจะกลับด้าน ถ้าปัจจุบันนี้มันติดขัดนะ มันกลับด้านลงมาสู่ความอุดมสมบูรณ์แน่นอนค่ะ และนี่ก็คือไพ่ เก้าถ้วย นี่คือความสุข เบื้องหน้าของคุณเนี่ยคือถ้วย คือถ้วยเนี่ยมันคือเอ่อ energy ของความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความรัก ที่จะปรากฏอยู่เบื้องหน้าของคุณมากมายเลยนะชาวมังกร ชีวิตของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะคะ เหมือนไพ่ที่ท่านออกมาสื่อข้อความถึงคุณเลย คุณกำลังจะก้าวสู่จากจุดเริ่มต้นจากศูนย์ตรงนี้ เพื่อให้ไปเจอกับความสุขอันยิ่งใหญ่ในชีวิต เลิศมาก อ่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สุดท้ายให้กับ The Wheel of Fortune โอ้โห ตายแล้วชาวมังกร อยากเป็นชาวมังกรจังเลยวันนี้ <laughs> คืออะไรรู้ไหมคะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตามหาสมบัติ คุณจะได้โชคใหญ่อะ โอ้ลองดูเกี่ยวกับตัวเลขลองดูนะลองดู นะคุณมีโอกาสซื้ออยู่ต่างประเทศคุณมีโอกาสซื้อรางวัลแจ็คพอตอะไรใหญ่ๆไหมนะคุณมีญาติมีอะไรอยู่ต่างประเทศไหมคุณจัดไปเลยคุณฝากซื้อหน่อยอะไรหน่อยนะคะประมาณนี้นะเพราะว่านี่คือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อมหาสมบัติทรัพย์ใหญ่โชคใหญ่ มาพร้อมกับไพ่พระสังกระจายโชคลาภด้วยนะคะทุกอย่างดีเลิศสุขภาพร่างกายแข็งแรงเปลี่ยนเคล็ดลับตรงนี้นิดนึงแม่หมอมองเลยว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนค่ะชาวมังกรทุกอย่างเป็นไปในทิศทางเดียวกันชีวิตกลับด้านเหมือนสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณ เลิศมากเลยนะคะว้าวใครที่ร่ำรวยมหาศาลแล้วอย่าลืมมาเหมาน้ำหอมแม่หมอนะหรือ จัดไปเลยค่ะนะคะดอกบัวค่ะฉีดห้องพระหิ้งพระ นะคะตั้งสมาธิดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานะบูชาพระนะกลิ่นดอกบัวของแม่หมอบอกได้เลยว่าหอมมากๆนะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนะคะแล้วก็สนใจน้ำหอมของแม่หมอรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะคะดูรายละเอียดดีๆนะคะไลน์ดูดวงกับไลน์สั่งน้ำหอมคนละไลน์กันนะคะสวัสดีค่ะ